ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรของพระกริ่งไพรีพินาศนะครับผมครั้งที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้า นาย Sarawin ลำดับที่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ กราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สองบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิธารมาโนธานิ ปารมิหิจทิสติ ยาวชีวัง อาหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมังจารามิโสทินา สามชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคาฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสัคขโมคถัง สักเคกาเมจรุเปคิริสิขารตเต จันตริเควิมาเนติเปรเทจคาเม ตรุวนาคหเนเคหาวุตุหิเกเตภุมาจันตุเทวาชนะธนะวิสเมยักขคันทัพนาคาติคันตาสนิเกยัง มุนิวรวจนังสัทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกโลอายัมปทันตา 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 สี่ปุพพภาคะนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้าไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ดติรัตนปมาณคาถา พุทธังนะเมรัตภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยังยุตตะคุณโยควะสัพพวัตตังอัสมิตยัมหิปิตเทวะยถาติทันเถเอกังวินาตทิตเรสะมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรปตาตุภูตังคัมภีรยันวิสยังอติทุสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะรัปปนิยังเปสจีสุตุวิทิตังคุณกายตายะชนะมิหิเทวะชนะตายะวิสวิสุตตัมปิสมุปัสสตังนัมสสิสุขปัสสาทธานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหตุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสิชิกิริยาสุปะนิสยถังสัมมากิเลสมะโสระทนะวิสุทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหิปะเสวนิยังปเนหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุสัมมสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปันสันนจิตตาสถานุปาริจริยาสถารตาจาปุญญนะสถสุกเตนะสุขีภเวมุตเตชนะตัสสะจัสสะปิสุวัติโหนตุโยเจหะธรรมวินัยมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสัมมโยมิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสะเนจยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาทการโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตสมารสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัญจะดาวินายะกันจะตันติยสาเตชะติทิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสันตุทัสเสสิโลกัสสะวิมุตติมัคคังนิยานิโกธัมมทะรัสสะธาริสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิจิตังกโรติ สังฆังวรันตังศีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้านโมการอัตคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตหิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีรทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทาพระโมการสะเตชนะอิติมหิโหมิเตชวา สิบมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสถิงปจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอาหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอันตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทังโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอาหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันเจปเจกคาถาปเสยมติ อัตโขตาเทวตาเสธาปินามะภรวาปุริโสสเมหิตังวาปหังปสาระยะภาษาริตังวาปหังสเมนชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาทุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันเกอิมังกะทังอภาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมมะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอัปปลาเกียสังหันติอนัโขอัปปลาเทวตาภควโตสันเกอิมังกะทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุกัมมะทุงสุสารทีวะเนตันลิคาเหตวาอิทิยานิลังขันติปันติตาติอตโข อัปปลาเทวตาภควโตสันเกอิมังกะทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคัง อินนคีลังโอหะจามเนชาเตชนันติสุถาวิมาลาจุคตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคถังอภาสีเยเกติพุทธังสนังคตาเสภเตกมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิติภิกขเวเหสุปฏิตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสธาปิไมหังเอตระหิเยปิติภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภิสันติ เสธาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังธามานิจิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถะสาธุกังนัมสิกโรถะภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาอิตัทโวจัสสิโลกามนุกัสสามิยะตภูมาตถติตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาพุทูสิหาวสันลีนาโลมหังสัพพิสังคุโนอุทาดามานัสสาสุทาวิปัสสันนมะนาวิลาพินโยปัญจเตยตวาวเนกาปิรัตเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนนเต เทวกายาติชันตาเตวิชนะสัพพิกโวเตจะอาตัปปะมะกัลลุงสุตวาพุทธัสสาสนังเตสัมปาตุละหุยนังอมนุสานะทัสนังอภิเกสตมัตถุงสหัสสังอสัสตลิงตตังเอเกสาสนังอมนุสานะมัตสุงอภิเกนันตมัตถุงทิสาสภาพุตาอาบุงตจสัพพังอภินยะ ภาวะขิตวนาจคุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตชนะถาภิกโวเยวหังกิริสามิคิรังหิอนุปุปโสสัตตหัสสาวยขาภุมากาเตทวาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานันตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสาสายักขานันตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสหสายักขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายักขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชหิโกเวปุรสานิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปีรุปาสติ กุมพิโรราชหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตะโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังทักขีนันจทิสังราชาวิรุณโหตวสาสติภูมิพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตะโถตคิเนนะวิโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังยตเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันตละมนาอานาโสเนกาปตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูญานิกาสธามายากุเตนตุเวเกนตุวิภูจะวิพุโตสหจันทโนกามเสโถจะยนุกันตุนิกันตุจะปนาโทโอปปัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสิริวัชสาเอติจันเยจราชโนคันทัพพาสหาราชุภิโมทมานาอธิกามุภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหัตตชกากัมพลสุตลาอาคูปยคาสหายติภิยามุนาทัตตะทะ อาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูวิหารสเตวนามชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตตานาคาราชานมาสีสุปนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปยะหยันตานาคาสุปนาสนังมังสุพุทธังทิตาวชิระเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเตเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวกจิติสุจิติจะปหาโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาพลิงเสนังอาหุพัทธภุปาขมงสมโยธานิปะเทนเตภิกุนังสมติงวนังอโปจะเทวาปัตวีจเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเดวายสสิโนทัสเสเตสถาคยาสัพเพนะสาวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกุนังสัมติงวนังเวทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาสจันทมาคูปุรักขิตาสุริสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขาตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวรากาวาสนาวโสเสโถสโกปะคาปุรินโททัสเสเตสถาคยาสัพเพนะสาวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะตวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกุนังสัมติงวนังอถาคูสาภูเทวาชลมขีสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนติโนทัสเสเตสถากายสัพเพนะตะวิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทะมะมานาอภิกมุงภิกนังสัมติงวนังสมา นามหาสมานามานุสามานุสตมากิคาปตุติกาอาคูอาคูมโนปตุติกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัสถาคยาสัพเพนะตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกนังสัมมิติงวนังสุกากรุหาอรุณาอาคูเวคณสาสหอัตตะไคหาพระโมกขาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารกชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปจุนโนโยทิสาอรุสติ ทัสเสเตสัสถาคายาสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกนังสัมมิติงวนังเขมิยาสติตายามากัตกาจัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรติโนอาคูถาคูปารณิมิตาทัสเสเตสัสถาคายาสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกนังสัมมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตะวนิโนนามานุเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสห ปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทัคเคโมคังตลังมาคังจังหวัดทวะติตาติตังสุภมาปรมโตจัปปุตตาทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงวนัง สหัสสะพมโลกนังมหาพมาทิติสติอุปปโนชุติมันโตพิสมายโยยสติโสทเสถาอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตยสพเพพิกันเตสินเทเดเวสพมเก มาลเสนาภิกามิปันสกันทัสสะมัทยังเอถะพันธะพันธะเลชนะพันธมัตถโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิทักโคจินังอิเจตะมหาเตโนกันเตนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตวนะเพระวังยถาพุสโคมีโคธนยันโตสวิจโกทาโสปจุตาวติสังคุโตอัสยังวเสตายาสพังพิญญะปวะขิตวนาจคุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนนเตเทมารสินาอภิกันตาเตชะถาภิกโวเตจะอาตาปามะคลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตละเคหิปากามุงในสังลมปิอิชยุงสเพวิชตสังคามาพยาติตายสติโนโมทันติสหปุเตเหสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ด มังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาษิตาจะยาวจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทารัสสะสังฆโหอนาคุราจักรมตตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะทาตะกนันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวีรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากรินะธัมมัสสวนังเอตัมคลมุตตมัง ขันติจะสวัจจสตาธรรมญาณัญจะทัสสนังการินะธัมมัสสากัจฉาเอตัมคลมุตตมังตโปจะพมะจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสะนะกัมปติยโสกังวิรชังเขมังเอตัมคลมุตตมังเอตาทิสานิกตนะสัมพัทธมปราชิตาสัพพะโสทิงคัจฉันติสันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหูรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอตินะสัจเจนะสุติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัตถชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอตินะสัจเจนะสุติโหนตุยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอตินะสัจเจนะสุติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุเยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกานิโมโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาสัทธามุฐานิพุติงปุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุขีนังปุรานังนวังสันติสัมภวังวิรตะจิตตายิเกภวัสมิงเตคิรปิชาอวิโรหิฉันทานิพันติธีรายถายันปฏิโพอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุ สิบสามธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสโยยาจยังอิตราปชาอัตตทันตสะโพสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโคนะมาโรสหพมุนาทิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่เกสุปุตตสูตรภาสิตามิถังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปะปารยะมาอติกิริยายะมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกเหตุมานยคะเนนะมาอาการปะนิวิตเกนะมาทิฏฐินิชานาขันติยามาภพรูปตายะมาสมโนครุ โนครุยถาตุเมเหอัตนาวะชเนยถาอิเมธรรมาอกุสลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวินยูคารหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตุเมเหปะชะเหยยถายถาตุมเหอัตนาวะชเนยถาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินยูปัสสถาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาถาติ สิบห้า อุปนิยสูตร อุปนิยติชีวตมัปปมายุงชลุปนิตสะนะสันติตานาเอตังพยังสมรเนเปคมาโน ปุญญานิกยิราธสุขาวหานิอุปนิยติชีวตมัปปมายังชลุปนิตสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคมาโนโลกามิสังปัจฉเหสันติเปโขโยสกายนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตสะเปตสะ สุขายะโหนติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขาวะวะหวติยสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธรรมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอถานิพินติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอถานิพินติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอถานิพินติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยา สิบสอง อปันนกชาดกอปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตทันเมยะเมทาวีตังคันเหยะอปันนกัง พะหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจะอารามลุกขาจิตยานิมนุสสาพยัตตชิตาเนตังโขสนังเขมังเตตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุตติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมันปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยัญจะสังกิตังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด ภัทเทรตคาถาอติตังนานวาขเมยะนปฏิรังเขอนาคตัง คนใดไม่คำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะถติตัมปะอีนันตังอปันนันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังอุตังวิถานะทุกขวเย บุคคลใดเห็นแจ้งแห่งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆตันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมัตตังทิตังทังเวทัตเทกะรัตโตติสันโตอาจิตถิมะเตอนุภูติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีสติอยู่อย่างนี้มีความเพียรทั้งเจ็ดครั้งทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลสิบแปด กิณหปัจเจวคณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิยหิมนาภิหินานาโภวินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกหิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังคาริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสทายโทภวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าเราต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภิหังปัจจเวคิตัพพังทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า เทวตาอโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปิสิทธิยาทนังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกนันจยังพลังอรหันตนันตเตชนะลักขังมทามิสัพพโส ยี่สิบ เทวตาปฏิทนะคาถา หันธรรมยังปฏิทนะคาถโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลสหิงสหิงตาธรรมทาเนนะพนตุปุญญตาโสติงกโรติหะวิหารมันทะเล ทีราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสรามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมา จะอิสลาสัพพนะภูตาสุขิตาพนตุเตชะลาพุชเยปีจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสัจจรันตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมสลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัตยะจะหินตยะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัพปาปุญญมะธเมอริยปเวชิเต ยี่สิบเอ็ดสัพพะปฏิทนะคาถา ทันธรรมยังปฏิทนะคาถโยพนามเส ปุญญสิทธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมันตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายติฏฐาวาอัญเยมัชฌะตเวริโนสตาติสันติโลกัสมิงเตภุมาจัตโยนิกาปเจกจะตุโวการาสังสดันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทนัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสันิเวทยุงมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสทาหนตุอเวลาสุขชีวิโนเคมปะทันจะปปนตุเตทัสสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณขอเป็นผู้มีส่วนที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ต้องแก้อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดสัตว์ใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์นั้นจงสำเร็จเถิด โดยในภาพแห่งสัจจะอธิษฐานในภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าได้ในทางโลกและทางธรรมขอเทพเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดการสวดมนต์จิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จะส่งถึงผู้จัดสร้างร่วมสวดมนต์จิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากข้าพเจ้าทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่การงานสารอุปสรรคต่างๆทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติมีสมบัติเห็นธรรมเสด็จการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยติพิษปัญญาทั้งสี่อายุนักสุขภาละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวญาติทุกท่านด้วยเทอญ